พระองค์ทรงตรัส ในการ ปรารภเรื่องการปลูก ต้นพระศรีมหาโพธิ์ของพระอานนทเถระนะครับ ท่านบอกว่าในคราวที่พระตถาคตนะครับพระพุทธเจ้าเสด็จหลีกออกไปตามชนบทต่างๆในการที่จะยังประโยชน์ในการที่จะ สงเคราะห์เวไนยสัตว์นะครับ ชาวกรุงสาวัตถี ก็ต่างถือของหอมแล้วก็ดอกไม้ ต่างๆเนี่ย ไปยังพระเชตวันนะครับ แต่เมื่อถือไปแล้วก็ ต้องการที่จะไปบูชาพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับแต่ว่า ในคราวที่ไม่เจอพระพุทธเจ้า นะ ก็ ไม่รู้ว่าจะ ไปบูชาสถานที่ใดนะครับ ก็เลยพากันเอา พวก ของหอมแล้วก็ดอกไม้ต่างๆนี่ไปวางที่ ประตูพระคันธกุฎีนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนั้นก็ เลย เต็มไปด้วย ของที่เขานำมาบูชาพุทธเจ้า นะครับ แค่ได้ นำสิ่งเหล่านั้นมาบูชาที่ พระคันธกุฎีตรงนั้นเฉยๆนะครับก็ยังเกิดความปราโมทย์ ให้กับ คนที่ได้ไปบูชา เหมือนที่พวกเราไป อยู่ตรงนั้นเนาะเมื่อกี้ในที่ผ่านมา ทีนี้ท่านก็เลยกล่าวถึงท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนี่แหละ ก็ รู้เหตุนั้นอยู่นะครับก็เลยเข้าไปหาพระอานนท์ นะ ในเวลาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาที่พระเชตวัน แล้วก็กล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญนะเมื่อพระตถาคตเสด็จหลีกไปแล้ว พระวิหารนี้ไม่มีปัจจัยนะ มนุษย์ทั้งหลายไม่มีสถานที่ที่จะบูชาด้วยของหอมและก็ดอกไม้ นะท่านก็เลยว่าขอโอกาสเถิดท่านเจ้าข้านะขอท่านจงกราบทูลในเรื่องนี้แด่พระตถาคต นะ เพื่อพระองค์ทรงทราบก็จะได้ แนะนำสถานที่ที่ควรบูชาสักแห่งหนึ่งนะ พระอานนท์ก็รับ เป็น ธุระ ของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนะครับ ไปทูลถามพระ ผู้มีพระภาคเจ้า นะก็บอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเจดีย์มีอยู่กี่อย่าง นะถามเรื่องเจดีย์สิ่งที่ควร บูชาเนาะ สิ่งที่ควรสักการะเนี่ย มีอยู่กี่อย่าง นะพระศาสดาก็ ทรงตรัสตอบว่ามีอยู่3อย่างอานนท์นะ ที่พระอานนท์ก็บอกเนาะก็เลยทูลถามว่า3อย่างนั้นมีอะไรบ้างพระเจ้าข้า พระผู้มีพระเจ้าก็บอกว่าเจดีย์นะเจดีย์มีอยู่3อย่างก็คือธาตุกะเจดีย์อย่างหนึ่ง ปริโภคเจดีย์อย่างหนึ่งอุเทสิกะเจดีย์อย่างหนึ่ง ที่เรา ตั้งแต่วันแรกเนาะเราไป อาจารเจดีย์ ที่โน่น ที่พระอาจารย์ถาม นะว่าเจดีย์ตรงนั้นควรที่จะเป็นอะไรในการที่เราจะน้อมระลึกนึกถึง นะครับ ถ้าหาก เราใส่ใจในเรื่องของสถานที่ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นะตรงนั้นก็ จะเป็น ในเรื่องของ ธาตุกะเจดีย์ แต่ถ้าเกิด เป็น ที่ที่ สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับ พระองค์ก็จะเป็นอุเทสิกะเจดีย์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าหาก ตรงนั้นเราใส่ใจในเรื่องของ การที่พระองค์ทรง วางพระบาทข้างขวาลง หลังจากที่ เสด็จลงจาก ดาวดึงส์มาแล้วเนี่ยอันนั้นก็จะเป็น ปริโภคเจดีย์นะ ตรงนั้นก็ ที่ชื่อว่าเจรเจดีย์ที่หนึ่งก็คือท่านก็บอกว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่ ได้ทรงละเนาะ การที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ไปโปรดพุทธมารดาเสร็จก็ลงที่นั่น ทุกพระองค์เลยนะ ตรงนั้น นะครับ ทีนี้พระอานนท์ท่านก็เลยถามนะครับอันนี้กลับมาเรื่องนี้ก่อนเนาะพระองค์ก็ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนะเมื่อพระองค์ทรงเสด็จจาริกไป ข้าพระองค์อาจจะกระทำเจดีย์ได้หรือ ก็คือจะทำเจดีย์เนี่ย ในเจดีย์3อย่างเนี่ย พระศาสดาก็ตรัสว่าอานนท์สำหรับเจดีย์เนี่ยไม่อาจทำได้นะธาตุกะเจดีย์เนี่ยไม่อาจทำได้นะ เพราะ ธาตุกะเจดีย์นั้นจะไม่มีในการที่พระพุทธเจ้าอาจจะมีในการที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงปรินิพพานแล้ว เพราะว่า ธาตุกะเจดีย์เนี่ยมันก็เนื่อง ด้วย สรีระของพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับ ถ้าหากพระองค์ทรง พระชนอยู่ ก็จะ เอา พวกกระดูกพวกอะไรนี่ก็คงไม่ได้เนาะ แต่ก็มี ที่พระองค์ทรง พระราชทานให้อยู่ก็คือ พระเกศาเนาะ เกศาให้ใครนะ
ค้าสองคน
ให้สองคนพ่อค้าสองคนน่ะ
สัพพุสะพลิ
<laughs> สัพพุสะภลิกาอันนั้น
ค้าชาวมอญ
นะ แต่ทำไมไม่เป็นอะไรนะครับอาจารย์ไม่เป็นพระธาตุ
อะไรพระธาตุ
พระธาตุที่ไอ้เนี่ยครับที่เขาบอกว่าโดยปกตินะครับที่ เพราะว่า กลายเป็นพระธาตุอะไรกันเนี่ยครับที่เป็นแก้วเป็นผลึกนะครับแต่ทำไมของพระองค์ยังเป็นเส้นผมอยู่อาจารย์พอทราบไหม
ไม่เส้นผมไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดนะ
เอาครับ อาจารย์นิดนึงครับ
คือเส้นผมเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่ เป็นของที่ถ้าเราคิดเส้นผมเราคิดยังไงโยม เราคิดว่าเป็นเส้นเป็นเส้นใช่ไหมเป็นเส้นแบบที่เรามีใช่ไหมจริงๆไม่ใช่เลยโยม
เป็นธาตุเจ้าค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นโยม
เป็นธาตุจริงเจ้าค่ะ
<laughs> เนาะอาตมาถามอย่างหนึ่งโยมก็
ให้พระอาจารย์เสริมนิดนึงครับ
สาธุ
คือพระเกศาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มีลักษณะยังไง
เป็นกฎ
เป็นโขดเหมือนก้นหอยนั่นนะโยมอาตมาเคยไปที่โพธิ์ทองเจดีย์ที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุคือพระเกศาธาตุนั่นแหละนะ เคยไปยืนดู มองไม่เห็นโยม พระธาตุอยู่ที่ไหนเกศาธาตุอยู่ที่ไหนเขา ก็เลยชี้ให้ดูกันนี่ไงเป็นม้วนอยู่นี่ไงอ๋อ ก็คือเป็นขอดกลมๆเลยโยม เป็นกลมเลยนะเนี่ยนะที่ม้วนเป็นก้นหอยเนี่ย ไม่ได้เป็นเส้นออกมาที่เราเห็นถ้าไปดึงถึงจะเห็นว่าเป็นเส้นแต่ถ้า ไม่ได้ไปดึงออกมาก็จะม้วนเป็นขดเลยกลมๆอย่างนี้นะ เนี่ยเป็นเกศาธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่า พระเกศาธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยตั้งแต่พระองค์ทรงปลง พระเกศาออกผนวดเนี่ย ตอนแรกก็เกิดด้วยอะไร เกิดด้วยกรรมนะเวลาพระองค์ทรงตัดถึงอดีตเหตุที่จะให้ได้มหาปุริลักษณะต่างๆเนี่ยก็มีกรรมเป็นปัจจัย หลังจากที่พระองค์ ปรินิพพานไปแล้วธาตุทั้งหลายก็จะเกิดด้วย อุตุแต่ถึงจะมีอุตุเป็นปัจจัยแต่ก็ต้องเป็นผลสืบเนื่องมาจาก ธาตุที่เป็นกรรมปัจจัยนั่นแหละนะ
ครับก็ขอ กราบขอบพระคุณอาจารย์นะครับมาช่วยเสริมให้เมื่อกี้นี้ในเรื่องของ ธาตุกะเจดีย์นะครับเนี่ยเพราะว่าบางที อันนี้ก็ ได้ยินบ่อยเนาะ ที่ได้ยินบ่อยในที่นี้หมายความว่าในปัจจุบันนะครับ ก็เลย สงสัยในตัวผมเองนะครับผมก็สงสัย สำหรับ คนอื่นที่บอก เอ๊ะทำไมตอนที่เขา มีปัญหากันเรื่อง พระธาตุนะครับก็เลย สงสัยตรงนี้ว่า เอ๊ะของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่เราเคยได้ยินได้ฟัง ได้อ่านเจอนะครับ ก็ไม่เห็น ที่พูดถึงนะครับ ว่า เป็นแก้วผลึกเนาะ อันนี้ผมก็เลยสงสัยสำหรับตัวผมนะครับอาจารย์ผมก็เลยกล่าวถึงตรงนั้นไว้ ว่าตอนพระองค์ทรงพระชนอยู่พระองค์ก็ไม่ได้ พูดถึงในเรื่องของ พระธาตุในลักษณะแบบนั้นนะครับ แต่พอพระองค์ทรงปรินิพพานแล้วถึงอธิษฐานให้พระธาตุกระจัดกระจายใช่ไหมครับในตอนนั้น มีขนาด เล็กสุดก็คือเท่า เมล็ดพันธุ์ผักกาดนะครับ พระองค์ก็เลยตรัสกับพระอานนท์นะครับ ที่บอกว่า ธาตุกาเจดีย์นี้ไม่อาจ ที่จะมีได้นะครับ ในการที่พระองค์ ทรงพระชนอยู่แต่เมื่อพระองค์ทรงปรินิพพานไปนะครับ ถึงจะ มีขึ้นได้นะครับ ทีนี้สำหรับอุเทสิกะเจดีย์อันนี้ก็ ไม่มีวัตถุปรากฏนะครับ เป็นเพียง สิ่งที่เนื่องด้วยพระตถาคตเท่านั้นก็คือต้องสร้างอุทิศใช่ไหมครับถ้าหากในปัจจุบันเราก็จะเป็นพวกพระพุทธรูปอะไรต่างๆใช่ไหมครับในยุคสมัยนั้นก็คงจะไม่มีใครทำนะครับยังไม่มีใครสร้าง ในเรื่องของ พระพุทธรูปเนาะเพราะพระองค์ยังทรงพระชนอยู่แล้วก็ ส่วนมาก